สวัสดีค่ะ ชาวอัสสัมชัญธนบุรีทุกคนคะ วันนี้ ACT Scoop ของเราจะพามาสู่บรรยากาศงานพิธีลูกเสือค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้เกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีของเรานี้เองค่ะ ภาพบรรยากาศของงานจะยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหน ก็คงต้องชมกันเอาเองแล้วล่ะค่ะ
ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้อสอง ข้าจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันสถาปนาลูกเสือของไทยนะคะ ไม่ทราบว่ามาสเตอร์พอจะมีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆบอกกับลูกเสือเนตรนารีของเราไหมคะ
เอ่อ ลูกเสือเนตรนารีวันนี้เป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้านะครับ ท่านก่อตั้งกองลูกเสือขึ้น ท่านหวังว่าเอ่อในการก่อตั้งนั้นท่านมีจุดประสงค์ว่าให้นักเรียนให้เด็กๆเนี่ยนะครับรักความสามัคคีมีความอดทน นั่นคือจุดหมายจุดประสงค์ของลูกเสือครับ
และนี่ก็คือภาพบรรยากาศงานในช่วงเช้านะคะ แต่ยังไม่หมดแค่นี้ ในช่วงตอนกลางคืนเรามีกิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือของกองร้อยพิเศษ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมเข้าค่ายส่งเสริมความเป็นผู้นำอีกด้วยค่ะ ภาพที่เห็นอยู่เป็นภาพบรรยากาศการเข้าค่ายของลูกเสือกองร้อยพิเศษนะคะ มีทั้งกิจกรรมรอบกองไฟและกิจกรรมพี่น้องสานสัมพันธ์ค่ะ
อ้าวเข้าใจกติกากันแล้วใช่ไหม นั่นก็ซุปเปอร์แมน นั่นก็ซุปเปอร์แมนวิ่งทลาแล่นลม ไอ้ยาไอ้ยา
เราได้ชมภาพบรรยากาศของกิจกรรมต่างๆกันไปแล้ว แสดงให้เห็นว่ากิจกรรมต่างๆส่งเสริมให้เราเกิดความรัก ความสามัคคี สร้างวินัยให้กับเรานะคะ และสุดท้ายนี้ ACT Scoop จะมีอะไรมานำเสนอในครั้งหน้า ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ